ที่นี่ที่ร้านสมพรสับปะรดทอดนะคะต้นตำรับตั้งอยู่ที่ซอยวังตอบริเวณ3แยกวังตอฝั่งถนนพาดรถไฟเขตเทศบาลนครตรังค่ะเป็น ร้านขายขนมทอดหลากชนิดนะคะก็คือจริงๆมีทั้งกล้วยทอดมันทอดข้าวเม่าทอดกล้วยเล็บมือนางอบน้ำผึ้งทอดนะคะแต่ว่ามีเมนูหนึ่งที่ขายดิบขายดีเป็นที่ชื่นชอบนั่นคือสับปะรดทอดค่ะก็เป็นนายประกาศสิทธิ์บุญรอดอายุ38
อืม
ปีนะคะเจ้าของร้านบอกว่าขายขนมทอดมามีของทอดขายประจำก็คือกล้วยเล็บมือนางอบน้ำผึ้งทอดกล้วยน้ำว้าข้าวเม่าทอดมันทอดผลไม้ตามฤดูกาลทอดไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยนางพญาจำปาดะนะคะก็นำมาทอดขายแบบนี้นะคะแล้วแต่ฤดูกาลแต่ว่าเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านและก็ขายดิบขายดีเลยนั่นคือสับปะรดทอดค่ะแต่เดิมเนี่ยไม่ได้ขายสับปะรดทอดแต่ว่าเคยไปช่วยงานบวชงานบุญก็นำสับปะรดไปทอดช่วยงานนะคะปรากฏว่ากลายเป็น อันที่คนชื่นชอบติดใจแล้วก็พอมาเปิดร้านนอกจากมีของทอดอื่นๆประจำร้านก็นำสับปะรดมาเป็นเมนูแนะนำนะคะผลตอบรับนั้นขายดีมากทั้งขนมทอดอื่นๆและสับปะรดทอดนะคะเฉพาะสับปะรดเนี่ยวันหนึ่ง20 ลูกนำมาหั่นขายแล้วก็ขนมทอดของร้านก็จะแตกต่างจากร้านอื่นตรงที่แป้งนั้นจะกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันกรอบนานเพราะว่าใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะคะ
โอ้โฮ
ในส่วนของสับปะรดทอดค่ะหากเก็บในถุงที่เป็นซิปหรือว่าเป็นภาชนะมิดชิดก็จะสามารถเก็บได้นานเป็นสัปดาห์ไม่เหม็นหืนนะคะส่วนราคาขายแม้น้ำมันทอดจะแพงขึ้นมากๆแต่ว่าก็ขายราคาเดิมก็คือสับปะรดทอดขีดละ20 บาทเล็บมือนางอบน้ำผึ้งทอดตนขายขีดละ30 บาทอย่างอื่นเป็นชุดชุดละ20 บาทส่วนข้าวเม่าลูกละ10 บาทเคล็ดลับของขนมทอดถ้าจะขายดีมีลูกค้าประจำเลี้ยงครอบครัวได้นะคะก็คือขายสับปะรดทอดลองดูค่ะเพราะว่าจังหวัดตรังนั้นแทบจะไม่มีร้านขายสับปะรดทอดทำให้ไม่มีคู่แข่งค่ะ
อ๋อ
ก็คือ เมื่อก่อนเราทอดอยู่เป็นประจำก็คือเวลามีงานเวลาเป็นงานบวชงานมงคลก็คือไปช่วยเขาที่งานพอมาทอดเองก็คือนึกว่าเอาอะไรเป็นเมนูแนะนำดีก็เลยเอาสับปะรดมาเอาเป็นเมนูแนะนำแล้วก็เนี่ยขายได้ขายติด
ขายดีใช่ไหม
ขายดี <laughs> เพราะว่ามันเป็นเพราะตัวแป้งของเราด้วยตัวแป้งของเรามันไม่เหมือนของคนอื่น
มันพิเศษยังไงคะแล้วก็
มันจะไม่อมมันแล้วก็มันจะกรอบมันจะกรอบอยู่นาน อันนี้ก็คือจากลูกค้ามาบอกนะลูกค้ามาบอกเองส่วนมากก็คือลูกค้ามาบอกอร่อยแป้งกรอบสับปะรดก็กรอบรุ่งเช้าอีกวันก็ยังกรอบอยู่
ค่ะมันสับปะรดนี่เทคนิคยังไงนะเทคนิคการกินยังไงนะคะ
ก็ เหมือนทาง
เราเข้าไป
ของที่ร้านก็คือทุกอย่างถ้า ตามผมนะผมว่าก็คือต้องให้เย็นก่อนแล้วมันจะกรอบแต่ของร้านอื่นเราไม่รู้นะแต่สำหรับที่ร้านของผมมันต้องให้อุ่นๆแล้วกินมันจะกรอบ
ค่ะ
ไม่นั้นถ้าร้อนๆมันจะเหนียว